ปีที่แล้วอะไรสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง สำคัญมากเลยครับนั้นคนวางแผนนี่ก็จะรู้สึกง่ายขึ้นเยอะ ที่จะทำนั้นถ้าเราใช้ Rotary Club Central ได้นะ เปลี่ยนเลยครับ และเวลาตั้งเป้าหมายเนี่ย ไม่จะบอกเลยบางทีอ่ะ เราไม่กลับไปดูเลยว่าที่เราตั้งผิดหรือเปล่า เหมือนกับเพิ่มสมาชิกเนี่ยมีบางคน เป้าหมายเขาหมายถึงว่า สมมติเราจากเจ็ดสิบต้องการเป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะ เราไปเติมว่าหนึ่ง แต่ความจริงช่องนั้นเขาให้บอกว่าเจ็ดสิบเอ็ด เป้าหมายเราจะเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเอ็ดพอหนึ่งปุ๊บ ไอ้ไอ้คอมพิวเตอร์มันก็บอกมันฟอร์มเป็นสีแดงนะ คลิกมาปุ๊บคนนี้ยังขาดอีกหกสิบเก้าคน ขาดไปหกสิบคือตั้งเป้าคือจากเจ็ดสิบเหลือหนึ่งคนไง โรตารี่ไอ้เข้าใจไหมคือ Rotary Club Central มันแปลว่าคุณจะเหลือหนึ่งคนเหรอ ไม่ใช่เวลาเติมต้องเติมเจ็ดสิบเอ็ดนะครับงั้นเป้าหมายพวกนี้ ช่วยดูคำอธิบายด้วยในนี้มันมีเครื่องหมายแค่ help หรือว่าไอ้เครื่องหมายคำถามปุ๊บแล้วคลิกปุ๊บมันจะอธิบายเลยว่าช่วยเติมว่าถ้าเกิดต้องการเพิ่มหนึ่งคนให้บวกลงไปนะตั้งเป้าหมาย ในบางสโมสร ยังตั้งผิดเลยไปตั้งว่าหนึ่งนึกว่าจะเพิ่มหนึ่งความจริงต้องตั้งจากเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเอ็ด นะ และติดตามความสำเร็จได้ด้วย นะ ลองผลักดันให้การดำเนินการของสโมสร เมื่อทำเรื่องใดสำเร็จแล้วให้เรียก achieve ผมว่าเวลาดีที่สุดคือสองอาทิตย์ อาทิตย์แรกเหนื่อยไง อาทิตย์ที่แล้วไปทำใช่ไหมอาทิตย์นี้เหนื่อยคอยเก็บเอกสารอยู่เงินเข้าจ่ายไปเท่าไหร่ กระทบยอดกระทบยอดพออีกอาทิตย์หนึ่งควรจะกลับมาลงเลยแหละครับ โอ้แต่อะไรจะทำไปตั้งปีที่แล้วเพิ่งมาลงตอนนี้ achievable ไอ้คนที่เขาไม่ได้เข้าสโมสรใช่ไหมเขาเข้า Rotary Club Central ดูเอ๊ะเห็นว่าสโมสรไปทำโครงการนั้นเหมือนกับจะเสร็จแล้วนะไปดูหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างข้อสรุป ผ่านมาแล้วสองเดือนยังไม่เสร็จเลยยังไม่เขียนเลยยังไม่ย้ายข้างเลยยังอยู่ในแผนที่ทำไม่สำเร็จอยู่เลยไม่ถูกครับ ควรจะเป็นปัจจุบัน ก็ขอให้พวกเราให้กรรมการสโมสรนะกรรมการภาคไปแนะนำว่าช่วยปรับให้เป็นปัจจุบันนะ นะเหมือนงบเงินสำคัญมากเลยเวลาทำกิจกรรมหารายได้รายได้เนี่ย สองอาทิตย์ต้องมาสรุปนะครับต้องมาสรุปในสโมสรเรากิจกรรมเมื่อสองอาทิตย์ก่อน ผลสรุปเป็นอย่างนี้นะครับรายได้รายรับรายจ่าย สุทธิเหลือเท่าไหร่ไปบำเพ็ญประโยชน์ตามแผนอย่างไร สักสองอาทิตย์ได้ในสุดยอดนะครับ แล้วก็ ผลักดันให้ขึ้น showcase นะของดีๆแล้วปัจจุบัน showcase มีสองขาท่านวิชัยบอกแล้วขาหนึ่งบอกว่าหาพันธมิตรขาหนึ่งก็บอกว่าความสำเร็จ เป็นสองขาแล้วนะ นะเป็นพวกไอ้ Rotary Idea จะไปอยู่กับ Rotary Showcase งั้นเราจะสามารถติดตาม เราถึงจะไปบอกสโมสรใช่ไหม อย่าลืมดู Rotary Club Central นะ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่เราทำไปหรือเรื่องแผนต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นปัจจุบันเลยนะเข้าไปดูว่าเราได้ตามแผนไหม สมมุติเราวางแผนว่าจะเป็นเจ็ดสิบห้าคนตอนนี้เป็นเจ็ดสิบสองแล้วเหลือแค่สามเองอะไรเงี้ย หรือภาพไหมฮะ เขาจะได้ไปดูไง แต่ปัจจุบันนี้ยังมีปัญหานิดนึงของเรื่องการบริจาค มันช้าอยู่ มีอันเดียวที่เร็วก็คือสมาชิก เพราะมันค่อนข้างอัตโนมัติ แต่ว่าเงินบริจาคเนี่ยเดิมเขาเคยรับปากว่าในสิบห้าวันจะต้องอัปเดตเนี่ยตอนนี้ท่านผู้ว่าการภาคเฉลิมชัดบอกว่ายังตามอยู่ว่าเขาจะต้องพัฒนาตัวเองจุดนี้นะเพราะโควิดมานี่เราระส่ำพอสมควร ติดตามแผนว่าอะไรที่ยังไม่ทำเพราะฉะนั้นในการประชุมสโมสรท่านผู้ช่วยจะต้องไปเยี่ยมสโมสรสม่ำเสมอใช่ไหม ท่านจะต้องไปตามนะว่าบางทีวางแผนไว้นะ จะทำนะเพราะในแผนมันมีหมดใช่ไหมเพราะว่าเวลาเขาวางแผนเขาจะบอก time time นี่ก็คือเวลานะว่ากำหนดเวลาจะทำเมื่อไหร่ท่านก็จะได้ไปติดตามได้ ถ้าเขาทำไปแล้วท่านก็จะติดตามว่าช่วยบันทึกความสำเร็จด้วยนะครับ เข้าใจไหมฮะในวิธีทำงานมันจะต้องเป็นแบบนั้นฮะว่าว่าเราเป็นฐานะผู้ช่วยหรือกรรมการภาคเราก็ต้องตามเขาเนาะว่าเขาทำไปถึงไหนนะครับให้กำลังใจเขาเวลาเขาจะทำไม่ถูก ฉะนั้น ช่วยใช้ Rotary Club Central ให้มีประสิทธิภาพและมีประโยชน์ เพราะว่าสำคัญมากเลยเราจะเห็น นั้น ผู้ช่วยผู้ว่าการภาค ท่านต้องเรทคลับสโมสรท่านด้วยนะครับอย่างเวลาท่านไปเนี่ยจะมีท่านเรทคลับแล้วผู้ว่าการภาคจะได้ดูว่าท่านไปดูแล้วท่านบันทึกว่ายังไงงั้นผู้ว่าการภาคจะได้ไป บันทึกในตอนที่เยี่ยม งั้น หน้าที่ของ ท่านกรรมการภาค ท่านผู้ช่วยการภาคทุกท่านครับ คือการสนับสนุนสโมสรให้วางแผน และสนับสนุนสโมสรเมื่อวางแผนและติดตาม ให้คำแนะนำเขาเพื่อเขาจะได้ทำตามแผนได้ดีแล้ว ให้เขาปรับแผน ประจำปีของเขา นะครับเขาเรียก rolling plan เพราะบางอันก็ทำไม่สำเร็จบางอันก็ทำเกิน มีไหมครับทำเกินทำเกินก็คือเห็นไหม เมื่อกี้ผมบอกแล้ว ปีที่แล้วก็ไม่ได้วางแผนนะว่ามูลนิธิอะไรจะมาให้เราเงินเราตั้งสามล้านบาททำก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาติดต่อมาก็ทำทันทีเหมือนกัน เข้าใจไหมฮะเพราะนั้นไม่อยู่ในแผน ไม่มีเลยแผนของเหลืองกระบี่ก็ไม่มีของกระบี่ก็ไม่มีเราไม่รู้ แต่ว่าแผนของ Foundation ไอ้ไอ้ของ เอ่อ Safer Road เนี่ยเรามีนะฮะเพราะว่าเราตกลงกันแล้วว่าเราจะทำเรายกมืออาสาไปแล้ว นะเราก็เลยทำ แล้วก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ ผมคิดว่าทุกๆอย่างจะสำเร็จได้ โดยทีมงานครับ ไม่มีวันแมนโชว์ครับไม่มีใครทำสำเร็จได้ด้วยคนเดียวครับ และหน้าที่ของท่าน คือ support ครับ support ให้เขาสนับสนุนให้เขาทำสำเร็จครับให้กำลังใจเขาครับสำคัญมากเลย เพราะว่าถ้าเกิดเขาขาดกำลังใจไม่ขาด การสนับสนุนที่ดีจาก ผู้ช่วยผู้การภาคหรือทีมงานภาค หรือผู้นำภาคทั้งหลายเนี่ย เขาจะเคว้งครับ เพราะทำหน่อเดียว <laughs> ใช่ไหมไปกับเลขาสองคนจะก็ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ ปีนี้ปีที่จะถึงเนี้ยปีของท่านเองเป็นปีที่ท้าทายมากเพราะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะในหัวข้อต่อไปเดี๋ยวเราก็คงรู้ว่าเป็นปีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเป็นความท้าทายมากที่เรายังจะต้องทำให้ภาคของเรา ประสบความสำเร็จต่อไปเราจะเป็นทีมงานที่ ทีมประกอบด้วย together everyone achieve more คนหลายคนทำงานร่วมกันย่อมประสบความสำเร็จมากกว่าคนเดียวเสมอขอบคุณครับ